สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ บันทึกการออมในหุ้นนะครับ วันนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะครับ ประจำเดือนเมษายน 2023 นะครับ และผมจะได้ซื้อหุ้นตัวไหนเพิ่มนะครับในเดือนนี้ แล้วก็ ท้ายคลิปนะครับ ผมจะมาแถมให้นิดหน่อยนะครับ ก็ถือเป็นการตอบคำถามนะครับ เพื่อนท่านผู้ชมนะครับ ถามเข้ามานะครับว่ามีการดูหุ้นดูพื้นฐานยังไงนะครับ ผมก็ มี ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันในท้ายคลิปนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆจะข้ามไปชมตรงนั้นเลยก็สามารถคลิกที่แท็กเวลาได้เลยนะครับ ผมได้ใส่ไว้แล้วนะครับ แล้วผมนะครับก็จะย้ำเตือนอยู่บ่อยๆนะครับ ว่าผมไม่ใช่ นักลงทุนที่เก่งอะไรมาจากไหน แล้วก็ไม่ได้มาเชียร์ให้ซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งตามผมนะครับ แล้วก็ เป็นการ ไม่ใช่เป็นการแนะนำนะครับ ก็ เพื่อนๆลองศึกษากันดูได้นะครับ ดูเอาเองนะครับ ผมก็มาทำเป็นกรณีศึกษานะครับ ไม่ ได้ชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับ ผมเน้นย้ำอยู่ทุกตอนทุก EP นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โอเค เราจะไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า เดือนนี้นะครับผมก็มีงบอยู่ 2,500 บาทนะครับ ซึ่งก็ได้จาก เงินพิเศษต่างๆนะครับ ก็ได้นำมา เฉลี่ยดูแล้วค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ ก็มี งบเท่านี้นะครับ ประจำเดือนนี้ และในเดือนนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อหุ้น ไป 5 ตัวนะครับ โดยมี WHA นะครับ 22 หุ้น Siri 53 หุ้น Winner 200 หุ้น แล้วก็ True 63 หุ้น แล้วก็ CPF 24 หุ้นนะครับ นี่เป็นวันแรกนะครับที่ผมซื้อนะครับ ซึ่งมันมีเงินเหลืออยู่ในพอร์ตนะครับ 800 กว่าบาทนะครับ ที่มันไม่ match นะครับ ผมก็เลยไปซื้ออีกวันหนึ่งนะครับ ก็ได้ หุ้นมาเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งก็ได้สิริเพิ่มมาอีก 200 หุ้นนะครับ CPF เพิ่มมาอีก 3 หุ้นนะครับ แล้วก็ PTT นะครับ 12 หุ้นนะครับ นี่ก็เป็นภาพก่อนซื้อแล้วก็หลังซื้อนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดหยุดแล้วก็ดูราคาเฉลี่ยกันได้นะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของ พอร์ตนะครับ ประจำเดือนเมษายน 2023 นะครับ ก็ติดลบอยู่ 1.47% นะครับ มูลค่ารวมของพอร์ตเนี่ยก็อยู่ 14,000 กว่าบาทนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับว่า แล้วเราเนี่ยจะดูพื้นฐานหุ้นเนี่ยยังไงดูจากไหนดูจากอะไรนะครับ ก็ให้เรามา ดูที่ เข้ามาใน Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์ไปนะครับว่า www.set.or.th นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ทีนี้เราจะดูหุ้นตัวไหนนะครับ เราก็มาพิมพ์ตรง นี้นะครับ เป็นชื่อย่อของหุ้นที่เราจะดูนะครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างถ้าจะดูหุ้นสักตัวนะครับ เอาดูเป็น PTT แล้วกันนะครับ เราคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ อย่างมือใหม่เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ก็มีทริคเล็กๆมาแบ่งปันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ มาดูที่งบการเงินนะครับ เขาก็จะมีสอน เยอะนะครับใน YouTube ในอะไรพวกนี้ผมก็ศึกษาจาก YouTube แหละครับ แล้วก็หาหนังสือมาอ่านนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหุ้นถูกหุ้นแพงยังไง เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาตอบแล้วกันนะครับ EP นี้เดี๋ยวมาดู แบบพื้นฐานแบบ ว่าบริษัทเขาทำเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็งบการเงินมันดีไหมอย่างนี้นะครับ มีหนึ่งอย่างนะครับที่ผมได้มาจากการหาข้อมูลจากการศึกษามา นิดหน่อยนะครับ ก็ดูงบการเงินย้อนหลังอย่างน้อยเนี่ย5 ปีนะครับ แล้วก็เข้ามาดูที่งบการเงินตรงนี้ครับ เนี่ยมันก็จะมีราคา มีราคาย้อนหลัง แล้วก็มีงบการเงินนะครับ มีข่าวมีสิทธิประโยชน์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ ว่าบริษัทเนี้ยทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ คร่าวๆก็ดูประมาณนี้ครับ แล้วก็ดูงบการเงินนะครับว่า กำไรมันเนี่ย มีการเติบโตไหม นะครับ แล้วก็มีการขาดทุนอะไรยังไงไหมนะครับ ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เจาะลึกกว่านั้นผมคิดว่า ผมยังไม่สามารถแนะนำ หรือว่าบอกท่านผู้ชมได้นะครับ ผมก็ ค่อยๆศึกษาไปและไปพร้อมกับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ก็ยังไม่ได้มีความรู้แน่นอะไร มากนะครับ ก็ยังเรียนรู้อยู่ ยังไม่กล้าแนะนำใครนะครับ ก็มาดูค่า PE ค่า PBV พวกนี้นะครับ หลักๆก็ดูกำไรนี่แหละครับกำไรถ้ามันติดลบ หรือมันมีแบบบางปีที่มันโตมากๆและบางปีมัน ติดลบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่หุ้นที่ดีอะไรมากนักนะครับ แต่มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็น อย่างโควิดอย่างพวกนี้นะครับมันก็มีผลกระทบต่อกิจการที่เราไปลงทุนนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่า บริษัทนั้นเนี่ยทำธุรกิจที่ เรามองไปในอนาคตนะมันจะไปต่อได้ไหมอย่างนี้ครับว่า มันจะมีบริษัทที่มีคู่แข่งเนี่ยมันจะสามารถทำได้ดีกว่าบริษัทที่เราไปลงทุนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็มองตามความเป็นจริงเลยนะครับ แล้วก็ดูงบการเงินอย่างเงี้ย ประกอบไปด้วยนะครับแล้วก็คอยติดตามข่าวสารอะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ EP หน้าผมอาจจะมาแนะนำว่าวิธีการดู ว่ามันยังราคาน่าซื้ออยู่ไหม แล้วก็หุ้นมันถูกไปหรือว่ามันแพงไป แล้วเราจะมาดูยังไงนะครับผมก็ได้ความรู้มาจากหนังสือนะครับก็ อาจจะมาแบ่งปันใน EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับช่องอื่นๆก็ผมก็มีเห็นเขา สอนกันละเอียดกว่านี้นะครับก็ลอง ศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอให้สุขภาพการเงินดี สุขภาพกายใจแข็งแรงครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ